ตะกุกตะกักไม่ไหว สรุปเอาเทปแรกนะคะทุกคน Hi Hi สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MN Memory สวัสดีทุกคนด้วยค่ะ วันนี้อยู่กับเราเม็ดเงินเองคนดีคนเดิมนั่นเองติ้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 ง ครับผมวันนี้นะคะ ก็จะเป็นวันที่ 23 ตุลาคมนั่นเองเราอยู่กับการ reaction จริง MV ของพี่ๆ SEVENTEEN นั่นเองครับ ตบมือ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  มันก็จะก่อยๆนิดนึงเพราะว่า dead air เพราะว่าตายไหมเพราะว่าไม่ได้อัดคลิปนานนะคะ วันนี้เรากลับมาแล้วกับการ reaction MV ของพี่ๆ SEVENTEEN ซึ่งล่าสุดน่าจะเป็นของซุนโอกง ซึ่งรอบนี้เป็นมินิอัลบั้มที่ 11 ของพี่ๆ SEVENTEEN นั่นเองครับจริง กับอัลบั้ม Heaven นั่นเองทุกคนก็คือสวรรค์ชั้น 7 ใดๆน้องเทพซ่า และแน่นอนวันนี้เราอยู่กับ God of Music ของ SEVENTEEN ครับ ได้กลิ่นไหมได้กลิ่นเพลงแดซัง ได้กลิ่นเพลงวงแดซังปะเออ ขิงไปก่อนเพราะได้มาแล้วอันนึงนะคะสำหรับแดซังนะคะทุกคน โอเค เราพูดกันมาเยอะอยู่เพราะแล้วเดี๋ยวเราไปดู MV กันเลย ฟิว พร้อมยังหมายถึงเราอะพร้อมยัง โอเค กล้องพร้อม แท็บเล็ตพร้อม เราไปดูเลย3 2 1 go อ๋อ เปิดด้วย God of Music เป็นตุ๊กตาหน้ารถ หูฟังเราก็ใส่หูฟังเหมือนกัน โอ้ยทำไมเป็นน้องกีตาร์ลงมา อ๋อ ก็คือ music ในเรื่องนี้โดนแบน Music not found ใครอ่ะ พี่จอร์ดป่ะ หรือพี่ต้องมินพี่จอร์ด แมนมาก
음악의 신이 있다면 고맙
อ่านไม่ทัน ยัง
고 안아주고
ที่คอคือหูฟังเหรอ อุ้ยเป็นผีเสื้อ อุ้ย อุ้ยพี่ซองมิน แกงโมโคนอนนะ <gasps> โอ้ยน่ารักพี่ซองมินน่ารักที่พี่ชี้เป่าเมื่อกี้เหมือนแบบ มองโกเลยอ่ะหนึ่งคน ว้าวอุ้ยน้องล่า ว้าว โคตรเท่ บีลูก
Mix it up right, sugar and spice, brass sound and guitar. 네 글자마다 내 이름이
อ๋อพี่คุป
내 이름인가
พี่คุปคือ music
소린가
อุ้ยโทรหาน้องนอน
피아노 bassline
อุ้ย
머리
นะ
노래하자
นะคะ
행복이다
เนดา อุ้ยทุกอย่างดูขยับได้อ่ะ อุ้ยน่ารัก อุ้ยน้องบู พี่ฮัน พี่ตามยัน โอ้ว้าวจังหวะตกหลุมรักน้องซัน เฮ้ พี่ห่าวพี่ห่าว ดีดิ เจ้าโตโบ้ชี พี่จุน <laughs> พี่วอนตลอดอ่ะ โกโกบ้าชีมีความกวนๆของเซฟเนาะ อุ้ยพี่จุนน่ารักใช่คนที่จะต้องอยู่ซีนนี้ต้องเป็นพี่จุน อุ้ยน้องซานหมักแน่ทองคำ ว้าว เขาเล่นให้มันเหมือนคีย์บอร์ดอุ้ยท่านจีน่ารักอุ้ยเป็นน้องมด มีมดแล้วก็มีไม้ โห high note เมื่อกี้เวอร์เลิศเลิศเวอร์ อุ้ยแมวมอง น้องมู ซอนอ่ะอ้า จ้าจ้า โอ้ เซตนี้น่ารักมากสดใส beautiful colorful โอ้โห ทุ่งหญ้าท้องฟ้า อะไรว้าว ชอบนะคะพี่คนเสื้อเหลืองฟ้า Go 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 ฟ้าชีเพลงติดหูนะไม่ได้ฟังเพลงเลย ว้าว CG เลิศมากเลยนะ0107 อู้ ฮิปฮอปทีมน่ารัก อ๋อโอ้ย อะไรอ่ะอ๋อไปสู่จักรวาล น้องวิ่ง โอ้โห ไปเซโกโกบาชีเฮ ว้าวเป็นเสื้อทีม อุ้ยอันนี้เก๋มาก เอ็นดูแบบเป็น transition ที่เก๋มากอะ เฮ้ยดูไม่ทันอยากดูซ้ำจัง ว้าว <laughs> End credit น่ารักมาก End credit น่ารักมากน่ารักแค่ end credit อ่ะทุกคนบอกว่าน่ารักแค่ end credit เลยเว้ย ขอย้อนกลับไปดูก่อนว่าน้องมิงจับมือใครแบบจังหวะตกเปลือกกับใครมันคาใจฉันดูไม่ทัน เป็นวอน <laughs> แล้วฉันชอบตรงน้องหอยทากอะ นึกว่าออกวะ โอเค และนี่ก็คือ God of Music ของ SEVENTEEN ทุกคน number one number one ในใจ เพลงดี ฟังง่ายออจนา 2.0 คือ feel นั้นเลยอะใครคิดถึงออจนานี่คือออจนา 2.0 นะทุกคน แต่เป็นออจนาที่แบบเหมือนโตเป็นผู้ใหญ่ไปอีก step หนึ่งไปเลยเว้ย คือ MV ดีมากๆ ดีแบบสมเป็นตัวพ่อ ดีสมเป็นแบบวงที่ได้ยอดขาย 6.5 ล้านบั้มเมื่อต้นปี นี่ดิคุณภาพที่แบบกระหลัดใฝ่หา ไม่ใช่ในสตูดิโออย่างเดียว ภาพท้องฟ้าที่เป็นท้องฟ้าที่แบบท้องฟ้าจริง ๆ ที่ไม่ได้อยู่ในสตูดิโอนึกภาพออกปะการที่เห็นท้องฟ้าถ่าย MV ในโลต่างประเทศคือแบบ อย่างนี้ดิวะนึกภาพออกไหมนั่นแหละก็คือแบบเป็น MV ที่ดีมากๆอีกอันนึงของเซฟเว้ยคือปกติอะ MV ของเซฟอะเขาเรียกว่าอะไรอะทานโทษนะคะ ผีเข้าผีออกอยู่ <laughs> คือมันดีแหละ แต่มันก็บางอันก็ผีเข้าผีออก ให้ความรู้สึกเหมือนเราดู MV ญี่ปุ่น แบบว่าคุณภาพอะ เพราะว่า MV ญี่ปุ่นของเซฟมันดีมากๆ มาตรฐานเขาค่อนข้างสูง แล้วก็เราชอบความที่เขาเลือกเล่าแบบโทนสดใสมากๆ แล้วทำให้ของเล็กๆน้อยๆในนั้นอะมันดูมีชีวิตด้วย ตัวโน้ตขยับ หูฟังขยับ มีมด มีผีเสื้อที่มันแบบ ดูมัน sync กันไปหมดอะไรอย่างเงี้ย มันน่ารักดีเว้ย แล้วก็movement ที่เลือกใช้อ่ะก็ค่อนข้างดี แล้วด้วยความที่พี่คุปไม่สบายใช่ไหม ก็เลยไปถ่ายด้วยที่แบบอะไรเนี่ยบูดาเปสต์หรือเปล่า ไม่ได้ ก็เลยแบบมีฉากในโรงพยาบาลแล้วก็แบบใส่ชุด skeleton feel แบบ เพราะว่าผ่าตัดกระดูกมั้งไม่แน่ใจอะไรเงี้ย ก็เลยแบบลิงก์กันแบบนั้น โทรหาน้องนอน มีซีนแบบวิดีโอคอลกับ hip hop team หรือว่าแบบการที่แบบ transition ส่งมาให้พี่วอนอะโคตรเก๋ผู้กำกับกับ director แบบคนเขียนบทคือเก๋มากเก๋เก่งมากๆเลยเว้ยที่ดึงพี่คุปเข้ามาแบบอยู่ในส่วนร่วมได้อย่างลงตัวมากขนาดเนี้ยใดๆคือพี่คุปหายไวๆนะคะ <laughs> เราแบบพอท่อนน้องบูมาอะฉันสะออนเดทุกคนแบบสะออนอะเหมือนเราไม่ได้เห็นหน้าน้องบูแบบนานมากๆมากๆแล้วอะเลยรู้สึกแบบ ใช่ทุกอย่างใน MV อะมันดูน่ารักไปหมด มันดูสดใสดูเป็น mood ที่แบบ โลกนี้สดใสอะเหมือนกับตอนจบ MV เลยที่เป็นโลกที่กำลังใส่หูฟังอยู่ คือมันเป็นอย่างนั้นเลยเว้ย แล้วแบบตั้งแต่ต้นจนจบอะมีความ SEVENTEEN SEVENTEEN อะนึกภาพออกปะ คือเป็นวงที่เดย์มา7 ปี8 ปีแล้ว แต่ไม่เก่าเลย มีความ rookie อยู่ในนั้นตลอดเวลา ความ rookie ในเพลง ความ rookie ใน member ความ rookie ใน performance อะ ซึ่งแล้วมันเป็น MV ที่ค่อนข้างจะ manage part ในการเต้นกับการเล่าเรื่องได้ค่อนข้างดี เราชอบในตรงนี้มาก คือแบบ เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ แต่ฉันชอบน้องหอยทากตอนสุดท้ายมากที่แบบเป็นเพลง slow เซฟชอบเล่นแบบเนี้ยในไม่ใช่ชอบเล่นเคยเล่นแบบเนี้ยในคอนเสิร์ตเว้ยตอนเหมือน ออโจนาหรืออะไรสักอย่างหรือพิธีอยู่อะที่เป็นแบบ reverse เพลงให้มันช้าแล้วก็แบบ อย่างเงี้ยคือมันมีความเป็น SEVENTEEN มากฝนตกอะทุกคนอาจจะได้ยินเสียงฝนดังกว่าเสียงเม็ดเงิน <laughs> นั่นแหละเราชอบมากแล้วทุกอย่างมันดูผ่อนคลายดูโบฮีเมียนดูแบบไหมพรมดูแบบ พื้นเมือง ดูมีความแบบหลากหลายที่แบบเป็นอินเตอร์อยู่ในนั้นอะแล้วมันสดใสอะอีกอย่างหนึ่งที่แบบอยากชมมากๆคือ CG ไม่ลอยค่ะ CG ไม่โป๊ะเลยค่ะ CG แบบเลิศเนี่ยพลุตอนฉากสะพานคือแบบ คือเราแบบติดใจในส่วนแบบเหมือนโฮมรันอะที่เหมือนตายตอนจบทันโทษนะเหมือนตายตอนจบพูตอนจบคือแบบ เข้าใจปะแต่อันเนี้ยดี เออเราชอบมากสรุปชอบมากๆค่ะ ทุกคนก็อย่าลืมไปปั่นวิวด้วยนะทุกคนสำหรับ God of Music นะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว ถ้าชอบก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง MN Memory ฝากเราไว้ในอ้อมใจด้วย ฝากพี่เซฟ God of Music ไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ ไปละ บ๊ายบาย อยู่กับเหมียวพี่ฮัน หน้าคว่ำไปละ คือมันดีมากเลยอ่ะ costume ก็ดี เอฟเฟกต์ก็ดี CG ก็ดี เพลงก็ดี ดีไปหมด
세상에 음악의 신이
เพลงก็ติดหู
고맙다
หูฟังพี่จอดโคตรเท่อะ
싶어 용통하는 기세 작은 건 몸이 달라도 상관없는 건
ใช่ฉันชอบทุกอย่างในนี้พี่โคผมสีชมพู
무엇이 우리의 행복인가 너희 나 춤을 춰 노래하자 이것이 우리의 행복이다
ว้าว Everybody แต่ฉันสะออนน้องบูมากเพราะว่า ฉากเขาเรียกว่าซีนของน้องบูอะซีนเดี่ยวซีนแรกเป็นซีนถือไมค์เว้ยแล้วฉันแบบ appreciate กับ น้องบูมากเขาเป็น main vocal ของเราใช่ไหมแล้วเขาควรได้รับสิ่งนี้แล้วฉันแบบคิดถึงอ่ะคิดถึงมากๆมากๆมากๆ ตั้งแต่ FML มันก็เดือนเมษาแล้วอะเนาะ โคตรหล่อมากเลยอะ ประทับใจวะประทับใจทุกอย่างใน MV นี้ ไม่มีอะไรจะติ นี่มันคือแบบ masterpiece นี่มันคือแบบ โคตรดีอะ มันเป็น way สดใส แล้วมันก็ไปสุดเว้ย คือมันเลิศจริงๆอย่าลืมไปปั่นวิวนะคะทุกคน คือแล้วยังไงโบฮีเมียน เสื้อไหมพรม อากาศประเทศไทยกาฬสินธุ์ตอนนี้ ร้อน <laughs> ร้อนมาก <laughs> พยายามจะแต่งตัวเข้าธีมไง แต่ร้อนมาก <laughs> เออ ชอบก็กดไลค์คอมเมนต์กันเด้อ <laughs>